มาแล้วนะครับ พระอุโบสถก็ปิดเรียบร้อย
ส่งไล่ปูให้เด้อ
เราอยู่กันที่ วัดอัมพวัน
แต่เราก็มาถึงวัดที่เก้า
ถึงแล้วเนี่ยก็มาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปวัดที่เก้าค่ะ วัดอัมพวันเราได้เช็คอินป้ายเปิดไว้ไหนอะ ป้าย ไปถ่ายกับป้ายเลยเข้ามาจะได้จบ
เดี๋ยวถ่ายกับโบสถ์ก่อน
มาแล้วนะครับ พระอุโบสถก็ปิดเรียบร้อย
ส่งไล่ปูให้เด้อ
มาถึงวัดก็โบสถ์ปิดเรียบร้อยดี
ค่ะ ได้เบี้ยปังๆกันทุกคนนะคะ
โอเค
อะไรอ่ะ ทำไมมองไม่เห็น
วันนี้ต้องซื้อ ห้างออก แค่เลยห้างออก
ใครวะ เข้ากล้องเลยนะนี่
อะไรอ่ะ
นี่เข้าคลิปอ่ะมันต้องตัดออกเลยนะช็อตเนี้ย มันแรงมากอ่ะ ฟาดเลยอ่ะโอ้ย โอ้โห ใครต้องการน้ำตาลเพิ่มไหม โอ้ เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ นี่ของกินเยอะเลยนี่ เต็มเลย วานะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมี น้ำตาล ด้วย ตาลสดก็มีนะครับนี่น้ำตาลสด สด และที่สำคัญคือปลาทูหอม มีทั้งปลาทูหอมปลาทูมันนะครับราคานี่แพ็คละ50 บาทเท่านั้นเอง หูตัวใหญ่ๆ
ปลาทูมันนี่กี่บาท
อันนี้ตัวใหญ่
แพ็คใหญ่พี่มีหลายราคาพี่ชอบแพ็คไหนเดี๋ยวหนูดูให้ถ้าแพ็คเล็ก50 บาทจ้ะ ที่3 โล 200กันไปเลย จ้ะพี่
ขนมอาลัวปลาทูเข่งละ35เป็นขนมนะไม่ใช่ปลาทูจริงนะเนี่ย อันนี้เป็นรูปปลาทู อันนี้เป็นรูปทุเรียนนะครับ อุ้ยพระเครื่องก็มี ขนม เป็นพระเครื่องก็มีทุเรียนก็มีเนี่ย โอ้น่ารักอ่ะน่ารัก
มันไม้ใหญ่ไหมไม้ยาวไม้หมด เกินกินที่มันจะนั่นให้มันใกล้ตัวยก
นี่เรามาเข้าตรงวัดอัมพวันนะครับ น้ำผึ้งแท้ก็มีนะครับ แล้วเราก็มาถึง ตลาดน้ำอัมพวานะครับ นี่เลย เรามาถึงตลาดน้ำอัมพวากันแล้วนะครับ ทีมงานของเราก็ นี่ ว้าวเรามาถึงตลาดน้ำอัมพวากันแล้ว โอ้ ใครว่าช่วงเย็นไม่คึกคัก ได้โทรศัพท์ใหม่เลย
อยากได้ใหม่ไม่ใช่เหรอ
ทอดมันร้อนๆ
เจ๊เอามามือสิไว้เกาะราวมือ
ไม้รอบเกาะอัมพวานะครับ
เรามาถึงตลาดน้ำอัมพวากันแล้วนะครับ นี่ใครบอกว่าบ่ายไม่คึกคัก
ขนมไทยโบราณค่ะ ดูได้ซื้อได้จ้า ยำคุณเสน่ห์จันทร์ของเอกค่ะ ดูได้ซื้อได้กันนะจ๊ะ
อันนี้อะไรเมี่ยงคำ
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายให้
โคโคนัท15 บาท
สแกนรับไหมคะเนี่ย เนี่ยพร้อมเพย์เลยค่ะพี่
เบอร์
ลูกละ10 บาท15 บาทนะจ๊ะมีหลายไซส์นะ
ขนมเบื้องมินิ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ปลาทูจริงนะ ขายปลาทูพร้อมแมวแมว เป็นไงเย็นไหม
ชื่นใจกินหมดเลยอ้วนกินไหม
เอาเลยกินหมดแล้วไม่ต้องบอก
กินแล้วกินหมดแล้วไม่ต้องถาม
ถ้ายังไม่หมดแต่บอก
แล้วก็ไม่สั่งเผื่อด้วยนะลืมคิด
ไม่เป็นไร ทนได้
เอาน้ำเปล่าไหม
ดูก่อน
อุ้ยบ้าบิน
ดูก่อนหาน้ำอ้อยก็ได้เย็น
เอาน้ำอ้อยใช่ไหม
เอากลับแล้ว
กลับกันแล้วเหรอ มีแต่ตลาดนัด
ทางนู้นตลาดนัด
เราได้มะพร้าวเดี๋ยวเองเดินไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมา
ไป
เองก็เลี้ยวขวา เต่าบูชาค่ะ
เต่าบูชา <laughs>
สวยเนอะ
น้ำช่อดอกมะพร้าว
ชอบมันเหรอ
ใช่น้ำช่อมัน เอ้า เราบ่เต้นแล้ววะ
โอเค อันนี้ของละร้อยหมดเลยใช่ไหม
ตัวละกองเดียวครับหมดแล้วนอกนั้นห้าหมดเลยจ้ะห้าจ้ะ กองเดียวหมดแล้วจ้ะ
อันนี้
เอาอันไหนจ๊ะ ในของผม6 ตัวร้อยอ่ะ ผมจ่ายแล้วนะโอนแล้ว
บรรยากาศในคลองอัมพวานะครับ เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวา ยามเย็น
对啊，对啊，那是。
กินไหม
เราจะไปตรงไหนต่อ
นี่ไงสุดแล้วเนี่ย ขึ้นไปแล้วก็วนกลับฝั่งนู้นไง
เนาะ
ก็เดินฝั่งนู้น
ทอดมันปลาอินทรีใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะข้างล่างมันทำจากเกลือ มันทำให้มันเป็นแข็งๆอย่างนี้ได้เพราะมาจากเกลืออันนั้นมายืนกินตรงนี้เราจะได้ทิ้งขยะตรงนี้
อืมอร่อยกินร้อน
มานี่
ๆอุ้ย น่ารักอ่ะ
รู้เปล่ามันกินจากอะไรมันทำจากเกลือ มันทำจากเกลือ
แล้วกินให้หมด
ร้อนเค็มมากเลย ทำจากเกลือไง จริงๆแล้วมันไม่เค็มมากนะแสดงว่าเกลือมันลง
อ๋อ ตรงนั้นมันเป็นทางลงเลยแอร์มันเป็นทางลงเลย เอาหันมา หันมา ไอ้สายสาย
นี่ถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวเอาฝั่งนั้น
ก็จะมีเรือบริการให้นักท่องเที่ยวได้ชม บรรยากาศ ในคลองเลยนะครับ ตลาดน้ำอัมพวา อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง
ดูก่อนได้นะคะ ร้อยเดียวจะร้อยเดียว ปั้นกันใหม่ๆเลยจ้า
อัมพวานะครับ สมุทรสงคราม
แต่เข้ามาก่อนได้ค่ะเชิญจ้า ก๋วยเตี๋ยวไหมครับพี่นั่งได้นะคะ น้ำใส่น้ำตก แล้วก็ข้าวหกเรากินได้ โทรหน่อยเร็ว
คงแดกวันนี้
เดินอยู่แถวตลาดน้ำอัมพวานะครับ สมุทรสงคราม จะกลับแล้วเลยมาแวะที่ตลาดอัมพวา มีทีมงาน